นีนี้ ราชปรารภ Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีราชปรารภโปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา โปรดจับห่วงเสาหรือราวขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold strap or handrail firmly while standing.
各位乘客请注意，请向车厢中间走，与车厢出入口区域保持距离，请扶稳，身体不要靠在扶手。感谢您的合作。
ชวนผู้โดยสารร่วมกิจกรรม Asia One One Dot for Life บริจาคโลหิตแบ่งปันให้โอกาสชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทุกเดือนตลอดทั้งปี เริ่มครั้งที่หนึ่งในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่แอร์พอร์ตเรลลิงก์สถานีมักกะสันชั้นสอง ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบเก้า นาฬิกา พิเศษร่วมบริจาคพร้อมรับของขวัญแทนคำขอบคุณที่งานกิจกรรม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พนักงานสถานีค่ะ
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Makkasan Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line and M R T from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีมักกะสัน ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออก และรถไฟฟ้ามหานครได้ที่สถานีนี้ Next station, Makkasan Station. สถานีต่อไป สถานีมักกะสัน
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ Passenger can connect to the M R T Blue Line at this station. ผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีถัดไป ประตูรถไฟจะเปิดทางด้านขวา Attention please. Next station, train doors will open on the right.
Makkasan Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีมักกะสัน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา โปรดจับห่วงเสาหรือราวขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against buttons. Hold strap or handrail firmly while standing.
各位乘客请注意，请向车厢中间走，与车厢出入口区域保持距离，请扶稳，身体不要靠在扶手。感谢您的合作。
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Ramkhamhaeng Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีรามคำแหง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้ Next station, Ramkhamhaeng Station. สถานีต่อไป สถานีรามคำแหง Ramkhamhaeng Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีรามคำแหง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา โปรดจับห่วง เสาหรือราวขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train, away from door areas. Do not lean against stanchions and hold strap or handrail firmly while standing.
各位乘客请注意，请向车厢中间走，与车厢出入口区域保持距离，请扶稳，身体不要靠在扶手。感谢您的合作。
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Hua Mak Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีหัวหมาก ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
ชวนผู้โดยสารร่วมกิจกรรม Asian One One Dot Life บริจาคโลหิตแบ่งปันให้โอกาสชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทุกเดือนตลอดทั้งปี เริ่มครั้งที่หนึ่งในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ แอร์พอร์ต เรลลิงก์ สถานีมักกะสันชั้นสอง ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา พิเศษร่วมบริจาคพร้อมรับของขวัญแทนคำขอบคุณที่งานกิจกรรม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พนักงานสถานีค่ะ
Next station, Hua Mak Station. สถานีต่อไป สถานีหัวหมาก
ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปยังรถไฟฟ้ามหานครสายสีเหลืองได้ที่สถานีนี้ Passenger can connect to the M R T Yellow Line at this station. ผู้โดยสารโปรดทราบ สถานีถัดไป ประตูรถไฟจะเปิดทางด้านขวา Attention please. Next station, train doors will open on the right.
หัวหมาก Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีหัวหมาก โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ กรุณาเดินเข้าด้านในของขบวนรถ ไม่ยืนกีดขวางบริเวณประตู ไม่ยืนพิงเสา โปรดจับห่วง เสาหรือราวขณะเดินทาง ขอบคุณค่ะ Attention! Please move inside the train away from door areas. Do not lean against stanchions. Please grab or handrail firmly while standing.
各位乘客请注意，请向车厢中间走，与车厢出入口区域保持距离，请扶稳，身体不要靠在扶手。感谢您的合作。
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Ban Thap Chang Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีบ้านทับช้าง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้ Next station, บ้านทับช้าง Station. สถานีต่อไป สถานีบ้านทับช้าง
Water. You can't have snacks on the train. You may get off the train from
บ้านทับช้าง Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีบ้านทับช้าง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ
You should put them in your you should put them in your P O P wallet like you have to.
I see.
Maybe.
I see.
Your brain hurts. Are you gonna start paying for me?
You see. You think people
Okay.
Sorry.
Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Ladkrabang Station. Passengers can connect to S R T Eastern Line from this station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีลาดกระบัง ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟสายตะวันออกได้ที่สถานีนี้
ชวนผู้โดยสารร่วมกิจกรรม Asia One One Dot for Life บริจาคโลหิตแบ่งปันให้โอกาสชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีทุกเดือนตลอดทั้งปี เริ่มครั้งที่หนึ่งในวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ แอร์พอร์ตเรลลิงก์ สถานีมักกะสันชั้นสอง ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง สิบเก้า นาฬิกา พิเศษร่วมบริจาคพร้อมรับของขวัญแทนคำขอบคุณที่งานกิจกรรม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่พนักงานสถานีค่ะ
Next station, ลาดกระบัง Station. สถานีต่อไป สถานีลาดกระบัง Ladkrabang Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีลาดกระบัง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Train to Suvarnabhumi Airport. Next station, Suvarnabhumi Station. รถไฟฟ้าขบวนนี้ไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สถานีต่อไป สถานีสุวรรณภูมิ